แกงใหม่ๆเลยพี่น้องแกงขี้เหล็ก อืม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนเด้อครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวนัดก็สิพาพี่พาน้องนะครับ มากินแกงขี้เหล็กครับผมแล้วก็มีปลา อ่าอันนี้ก็ มันเมื่อยๆนะพี่น้องอยากกินให้มันส่วงนะพี่น้อง กับกระถินหมักพริกโอ้ยเอามาคันกินเบิดนี่ก็ ตาเบิ่งสิเบิดบ่ แล้วก็กับปลาส้มนะครับพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว อ่ะบ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่าวนัดมาผู้เดียวคือเก่าสาวนัดบ่ว่างนะพี่น้องจัดการเลยพี่น้อง กินเลยแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกัน แกงใหม่ๆเลยพี่น้องแกงขี้เหล็ก อืม อืมบ่าวนัดถือลูกโดดพี่น้องหมักพริกหลอ ปลาส้มซื้อมาจาก เขมราฐพี่น้อง เจ้าเก่าแซ่บหลาย ซื้อมาเทื่อแรกโอ้ซื้อมาลองนะพี่น้อง ลองแล้วมันแซ่บมันบ่เค็มแรง บ่ส้มแรง ก็เลยไปซื้ออีกรอบ ตุ๋ยพี่น้องตุ๋ยบ่ถึงใจ สดมันเลย เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ พี่น้อง กินกับปลาส้ม ส่วงคักบ่บาด มามาพี่น้อง กินข้าวกับบ่าวนัด มื้อนี้เก็บขี้เหล็กได้บ่หลายพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดได้บ่หลาย จักไผเฮ็ดหยังพี่น้องเฮ็ดแฮงแฮง บ่เกรงใจบ่าวนัดเลยเนาะ เห็นว่าก็ได้เนาะ จัดให้พี่น้องเบิ่งอีกกันบ่จักคำ อืม อืมพี่น้อง ข้าวเที่ยง แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่แม่นเที่ยงแล้วพี่น้อง บ่ายสอง บ่าวนัดก็เลยกินข้าวแซ่บ สิบอกให้เด้อพี่น้อง คันไผคนอีสานคือบ่าวนัดเนาะ แกงขี้เหล็กนี่แม่นแกงยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บหลาย แซ่บคุยามมาโลด พี่น้อง โอ้ยข้าวเหี่ย ตุ้ยมันบ่หลายสดเลยพี่น้อง พริกร้อยเลยพี่น้อง ลูกโดด พี่น้อง อืมลูกโดดมาหลายแท้พี่น้อง ตายพอดีแหละ พุ่นน่ะสองหน่วยสุดท้ายเลยลูกโดด มีจั่งใดก็มีกินเข้าไป อืม แกงขี้เหล็ก ฮ้อนพี่น้อง บ่าวนัดเหงื่อแตกบ่ล่ะ อื้อ โอ้ไข่มันบ่หรือหยัง เพิ่นยัดใส่ พี่น้องแซ่บหลาย <laughs> ยกจาน โอ้ย ยกจาน เบิดเลยพี่น้องฝั่งหนึ่ง เบิดไปฝั่งหนึ่งพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดก็กินเบิดพอดีพี่น้อง เบิดแล้ว แกงผักขี้เหล็ก สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะคันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดนำเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ